การมีสติที่มีการสังวรอยู่ประจำทุกิยาหมดเนี่ยมันจะรู้เห็นความจริงคือว่าไอ้ตัวเหตุที่จะให้เกิดทุกข์นั่นนะมันจะมีการเกิดขึ้นมาให้รู้ให้เห็นได้แล้วก็ลักษณะของมันที่เกิดมานี่นะมันต้องรู้ทีเดียวนะเหมือนเนื้องาไอ้ที ต้องไปพจนกับไอสัตว์นานาแนิตที่มันมาประ,ประจานหน้าเนี่ยอารมณ์ทั้งหลายที่มีการก่อเกิดขึ้นมาปรากฏให้รู้ให้เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาทุกชนิดนั้นล้วนแต่เป็นสัตว์ร้ายเพราะงั้นจะต้องปลดปล่อยสัตว์เหล่านี้ออกไปให้หมด ที่มันมีความหมายว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตนนี่นะเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์ร้ายนะในความหมายของภาษาธรรมะนะมันมีเป็นภาษาอย่างนี้ทีนี้ไอ้ตามภาษาคนนั่นนะมันเห็นเป็นดีเป็นชั่วเป็นอะไรหลายพันอย่างไปหมดเถยวทีนี้มันก็เลยตกอยู่ในไอ้เนี่ยอำนาจของไอ้พวกนี้เท่านั้นเลยคือว่าไอ้พวกกามาลมที่เป็นเครื่อง ร้อยรักให้กิตใจเนี่ยตกกลมจมไปจมน้ำตายอยู่กับไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยเพราะงั้นเมื่อเราหยุดได้สงบได้รู้ตรวจด,ดูได้รู้ได้แล้วนะเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็เป็นเหมือนอย่างการไอ้เง,งาลว,วงเงาหลอกอะไรที่มันเกิดดับอะไรไปต,ตามเรื่องตามราวของมันเพราะงั้นขณะนายเทีย จิตเนื้นะํนามีการรู้เข้าข้างในได้สงบรู้อยู่ข้างในได้ติดเตาเป็นส่วนมากแล้วหลักของสติเนี่ยมันจะแน่นแล้วก็ความรู้มันจะยืนรู้ได้แล้วขณะที่มารับสัมผัสมันจะรับสัมผัสแนี้ที่เป็นไปตามธรรมชาตินะเนี่ยอาการที่รู้สึกเห็นรูปหูรู้สึกเสียงเนี่ย มันจะรู้ไปตามธรรมชาติเพราะว่าไอ้ความรู้สึกที่มันรู้อยู่ภายในที่ได้ฝึกได้อบรมแล้วเป็นการรู้ลักษณะของจิตอย่างนี้ได้เป็นทุนอยู่แล้วแต่นี้เมื่อออกมากระทบภาษาข้างนอกเนี่ยเนี่ยมันจะกระทบกันตามธรรมชาติไม่ออกมามีความหมายดีชั่วตัวตรงได้ เพราะง้นเรื่องการสังวจรงจินตใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมองเข้าข้างในให้มากถ้าว่ามองเข้าไปนะพบเข้ากับลักษณะของความรู้ที่ยืนรู้ได้และบางทีไอ้พัดษะข้างนอกนี่ก็ดับคือว่ามันไม่ได้ออกมารับพัดษัทางภายนอก มันรู้มันรู้อยู่รข้างนถ้าว่าเป็นการรู้ได้แนนแนบแน่นมากในลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิอย่างแนบแน่นแล้วก็ระงับพักจากข้างนอกได้ถ้าเราจะสังเกตดูในขณะที่จิตเนี่ยมีการรวมรู้อยู่ในตัวเองโดยเฉพาะ ไม่ออกมารับรู้ทางรูปเสียงอะไรทั้งหมดนี่นะมันหยุดมันหยุดรู้อยู่ข้างในได้แต่ว่าไอลักษณะอย่างนี้มันไม่อยู่ในระยะสั้นเพราะงั้นไอ้การที่เราปล่อยให้จิตท่องเที่ยวไปตามอารมณ์จนคุ้นเคยมามากมายนักหนาแล้ว ที่นี้จะมาฝึกข้าวจะมีความรู้ข้าวข้างในมันจึงต้องเป็นการฝึกในเรื่องจับเอาความรู้ทุกกิริยาบทให้ได้ก่อนแล้วไอ้ความรู้เนี่ยมันจะเข้าไปอ่านภายในได้แล้วถ้ามันอ่านได้เรื่อยๆไปนะเราจรึงจะรู้ว่าการกระทบพัสสะเนี่ย ถ้ามีสติยืนหลักความร,รู้ได้ก็เป็นอันว่าไม่มีโทษในทานที่จะออกไปยึดถือดีชั่วตัวตนหรือว่าโทมนัสโทมนัสเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีเกิดขึ้นเพราะงั้นต้องสังเกตดูให้ให้ดีในการที่จะรักษาอินทรีย์ังวรเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องจับค่าฝึกค่าได้มากทีเดียวเพราะว่ามันมันต้องผ่าน ทางผ่านทางตาทางหูเนี่ยอยู่เรื่อยนะแล้วทีนี้ต้องระงับนะต้องสมรวมต้องต้องระวังไว้ก่อนแล้วจิตเนี่ยมันถึงจะรวมรู้ได้สติมันถึงจะมาทำหน้าที่ควบคุมเอาไว้อยู่ได้แล้วก็ต้องทำอย่างพอดีพอดีคือว่าอย่าทำโดยความเล่นรักเพื่อจะเอา ให้ดีให้ถูกให้รู้อะไรขึ้นมาคือว่าไม่ให้เอาความอยากเข้ามาจัดมาทำนี่ต้องระวังเพราะว่าไอ้การที่ทำความเพียรจัดเกินไปเพราะมีความอยากเพราะว่าไอ้การหาเนี่ยมันคอยแทรกแซงอยู่เราต้องทำชนิดที่คล้อยตามธรรมชาติคือว่าไม่ให้เอาความอยากเข้ามา ผสมเราคอยสังเกตด,ดับความอยากเอาไว้ละกันหาเอาไว้ว่าไอลักษณะของไอกันหาคือความอยากเนี่ยมันมีขึ้นในลักษณะอย่างไรเราก็หยุดแ้ยหยุดอยากแแล้วก็หยุดดูหยุดรู้หยูดยนิ่งนิ่งเพราะว่าไอจิตเนี้มันต้องทำกำหนดให้เหมาะสมเหมือนกันนะ ถ้าไม่เหมาะสมแล้วมันก็ไม่อยู่เหมือนกันะถ้าเราไม่มีการพินิรพิจนาประกอบมันก็ไม่ไม่ได้ฟวามเพราะว่าจะไปกำหนดรวบรัดอะไรขึ้นมาให้มันนิ่งให้มันหยุดอย่างเดียวนั้น่ะยังไม่ได้เพราะงั้นต้องสังเกตดูว่าานากิจที่จะเริ่มตั้ง ทั้งหลักเนี่ยต้องมีการรู้ลักษณะของความเกิดดับที่จะไม่ให้มันแสลายไปยยืนหลักของความร,รู้ซ้าๆเอาไว้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ของง่ายแต่ก็ต้องมีการฝึกชนิดที่ต้องมีการรู้แยกคายไหวพริบในเรื่องการที่จะควบคุมจิตให้ได้ รับตามสงบระงับแล้วก็ค่อยประครับประคองเอาไว้อย่าให้มันแสจยายออกไปการควบคุมจิตในขั้นที่เราจะระงับไอ้ทางภักดีทางอายธนะน,นี้ในขั้นหนึ่งและไอขั้นในอีกขั้นหนึ่งที่จะต้องมีการประครับประคองความรู้ ให้เป็นการส่งตรงตัวเองให้ได้เพราะว่ามันมีอะไรแทรกแซงขึ้นมาหลายอย่างเหมือนกันแล้วก็จะต้องอาจา์หน้ากับไอ้สิ่งนั้นอะมองให้มันเห็นว่ามันเป็นมาอยาหรือว่าเป็นสัตว์นานาชนิดที่เกิดเกิดดับดับไปตามเรื่องตามราวของมันตัววิจิก็ยืนรู้อยู่โดยเฉพาะ ถึงมันจะมีการเสียหลักไปกับอะไรก็รู้ใหม่เพราะงั้นการสัมผัสทางอายันาเน,นี่ยถ้ามีการสังเกตประกอบดูด้วยแล้วนะมันจะเห็นว่าการเห็นรูปฟังเสียงนี่นะตามปกตินะมันก็ฟังได้เฉยๆแค่รเราเราสัมผัสอะไรได้วยใจเฉยเนี่ยก็ยังทำได้ ก็ยังรู้ได้เพราะงั้นในขณะไหนที่กิตเนี่ยมันเข้าไปสงบระงับมากๆแล้วมันไม่ออกมารับปัะจัก์นิรักษณะหนึ่งจะเป็นระยะสั้นหรือยาวก็แล้วแต่แต่แล้วมันก็ต้องคลายออกมารับพัสษ์ แต่เมื่อมันคลายออกมารับพระสันน้ความทรงตัวของมันยังอยู่คือว่ายังติดอยู่ยังรู้อยู่ได้แล้วการกระทบพระสักนี้ก็ไม่มีอันตรายแต่ถ้าว่าพอมันออกมารับพระสัก็มีความหมายทางพระสังขึ้นมาดีชั่วอะไรพอใจไม่พอใจอย่างนี้เป็นโทษเกิดขึ้นแล้วเพราะการควบคุมไม่ดีในขั้นต้นนี ในขั้นที่คลายออกมาจากไอความรู้ภายในอย่างนี้ต้องต้องพยายามสังเกตให้ใกล้ชิดให้มากเถออตรงคลายออกเนี่ยตรงสําคัญไม่เผลอก็เพลินไปแล้วก็ไปมีความหมายยึดถืออะไรขึ้นมาอย่างใกล้ชิดทีเดียวแล้วก็สังเกตให้ดีนะเพราะว่าไอ้จิตเนี่ยมันไหวรับอารมณ์รวดเร็วนะ ต้องควบคุมกระมันให้ให้ดีให้ถูกหรือว่ามันจะเสียหลักอะไรไปเราก็เอามันเป็นครูเรื่อยไปก็ได้เพราะว่าจะทําให้มันดีมันถูกไปทีเดียวนะี่มันไม่ได้มันต้องครอบเข้ากับไอ้ความผิดพลาดอะไรทุกครั้งทุกคราหมดตั้งแต่ขั้นตั้งสติสัมภัญญะที่จะรู้ตัวทั่วพร้อมทุกปียาหมด อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ของที่จะทำได้ทีเดียวต้องเป็นการซ้ำซากกับไอ้ฟารมที่เผลอไปเพลินไปแล้วก็กลับมารูใหมย่ยาวว่างตั้งบางฝึกไปเรื่อยไปอยู่อย่างนี้นะแต่ขั้นนอกอย่างนี้ทุกขยาบทอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่ของที่จะทำได้ง่ายต้องซ้ำซากมาและทีนี้ไอ้ฟาร์มรู้ที่มันเข้าไปรูอยู่ข้างในขั้นหนึ่งนั่นนะ นั้นมันยิ่งมันยิ่งกว่านี้อีกนะมันยิ่งไหวตัวง่ายและมอะีอะไรที่เกิดขึ้นมาให้รู้สึกอย่างที่เรียกว่าเป็นนิมิตจะดีหรือชั่วอะไรก็แล้วแต่แน่ว่าไอ้ความรู้ภา,ายในนั้นต้องยืนหลักให้เห็นลงไปว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่โทตนต้องยืนเอาเอาหลักนี้คุมเอาไว้แล้วนั่นแหละความรู้ภายในมันจะส่งตัวได้แม้จะเข้าไปอยู่ในความสงบร,ระงบับอะไรเป็นระยะยาวก็ต้องพยายามประครับประคองในขณะที่มันจะถอยกลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย เนี่ยแคจะต้องสำรวจอย่างใกล้ชิดนะถ้ามาอย่างนั้นแล้วก็หลักความรู้ภายในเนี่ยจะไม่ดำเนินไปได้คือว่ามันจะเสียรูปเสียหลักไปในขณะที่เปลี่ยนเพราะงั้นการฝึกจิตในขั้นอินทรีย์สังวรนี้จึงเป็นขั้นละเอียดแล้วจะต้องพยายามตัดรอนทอนกำลังไอ้พวก รบก,กวนต่างๆทางอายตน,นะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเวทนาเพราะว่ามันจะต้องทดลองเข้ากับเวทนาที่เป็นทุกข์แล้วก็ทดลองเข้ากับเวทนาที่เป็นสุขอ่านมันให้รู้ลักษณะว่าไอ้ทุกขเวทนานี้มันแปบเผ็ด และแกต้งทนดูทนรู้ปล่อยวางมันให้ได้แล้วก็แล้วก็จะรู้ว่าไอ้ตันหาเนี่นะถ้าเราทนได้ไอ้กันหาก็หยุดระงับลงไปแต่ถ้าเราไม่อดทนแล้วไอ้กันหานี่แกจะเกิดขึ้นมาปรุงจิตให้ดินน้นรนแก้ไยกระวนกระวายไปเียขอให้สังเกตด,ดูให้ดีนะ